นะขอพูดแบบตาสีตาสานะ ถ้าไม่มีสื่อเนี่ยคนลากคนพวกรากหญ้าอะไรแม่งตาย สื่อเนี่ยดีมากๆเลยผมยอมรับเลยเอาใจใส่ยิ่งกว่าตำรวจเยอะเลย
ครับครับ
นี่นะผมไปถึงนี่โอ้โห ไม่ทำอะไรกันเลยอ่ะ
อ่ะไหนๆก็ได้มาเจอนักข่าวแล้วอยากจะฝากบอกหรืออยากจะขอความช่วยเหลือยังไงอีกไหมให้พูด
ผม แค่แบบที่พึ่งสุดท้ายอะพี่เนี่ยต้องพึ่งพาพี่ๆนักข่าวนี่แหละ ลูกผมจะ มาด้วยสภาพอะไรก็แล้วแต่นะพี่ขอให้เขากลับได้มาถึงฝั่งไทยได้ปลอดภัยผมก็โอเคแล้วพี่ ครับผมผมขอฝากแค่นี้ครับผม จะไม่ขออะไรมากกว่านี้ครับ คิดถึงและเป็นห่วงเขามากๆพี่
เดินตามนะฮะ
เมื่อกี้บอกมีเอกสารอะไรให้ดูขอดูหน่อย
ชั้นเจ็ดนี่คืออะไรพี่อ้วนพอนึกออกที่
กระทรวงต่างประเทศ
นิดนึงที่สองถาม
อ่ะฮะ
กระทรวงต่างประเทศใช่ไหม
กระทรวงต่างประเทศ
ครับผมครับผมต่างประเทศครับผม
กระทรวงต่างประเทศมันมีจมันมีกองอะไร
ผมไม่ได้งงว่าที่ไหน
อยู่ชั้นเจ็ดอาคารบี
ใช่ครับผม
อ่าเริ่มจากร้องสภปาก
เอกสารที่
เอกสารนี่ครับผมเนี่ย
ปากคลองอะไรนะรังสิตเหรอ
หันมาเลยหันมาเลยหันมาเลย อันนี้คืออะไรอ่ะอธิบาย
อ่าโชว์หน่อย
อันนี้คือเนี่ยอัน
ด้วย
โชว์โชว์ให้กล้องดู
อันนี้คือ
โชว์หันหันหน้าโชว์เลยค่ะหันหน้าถือข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อ
หน่อย
ไม่ไม่ไม่คุณพ่อถืออย่างเงี้ยค่ะ
น้องไม่ต้องอ่ะน้องน้องให้เขาจัดการเองเลยถ้าไม่งั้นน้องเข้าไปช่วยจับเลยอ่ะ ไปเลย
อ่า
อันนี้คืออันนี้คือคนนำพาครับผม
จับค้างไว้นะพี่ ถือไว้นิ่ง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 ค้างไว้ค้างไว้กล้องนี้ มีสองกล้องนะข้างหลังมีสองกล้อง
อันนี้คือคนที่นำพาลูกสาวมาครับ และหลังจากนั้นผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยครับผม
ช้าช้า
ตำรวจบอกมีหมายจับเยอะคนนี้มีหมายจับด้วยเหรอ
ครับผมครับผมครับผม
หมายจับคดีอะไรพอทราบไหมครับ
ไม่ทราบครับผมอันนี้อ่าครับผม
ต่อไปมีอะไรอีก
โทษนะพี่
แล้วก็อันนี้คือสำเนา
ขอถ่าย ขอถ่ายนิดนึง นี่คือคนนำพาเนี่ยมันตามจากคนนี้ได้ถ้าจะตามอ่ะ
ใช่ก็ใช่ครับผมถูกต้องพี่ถูกจริงอย่างที่พี่ว่าครับผมถ้าจะตามครับผม ชุดชุดสืบที่ปกครองรังสิตเขาบอกครับผม
ครับผม
อันนี้ลูกสาวครับผม
นิ่งๆไว้นะพี่นิ่งๆไว้นิ่งๆนิ่งไว้ที่กล้องกล้องจับอยู่พี่
คุณพ่อมาร้องเรียนเรื่องอะไรเห็นว่าลูกสาวคือออกไปทำงานที่
ครับผมที่อ่า ปอยเปตครับ
แต่คุณพ่อเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คือว่าวันนั้นผมอ่ากับผมเองมาเข้าเวรอยู่ที่อ่ากระทรวงยุติธรรมแล้วทีนี้ อ่ายายเขากับป้าผมกลับมาบ้านยายกับป้าบอกว่า อ่ามีผู้ชายมารับ ลูกสาวไปไปทำงาน ผมได้สอบสอบถามรายละเอียดว่าเขาเอาไปอะไรยังไงแบบไหนเขาบอกว่า เขาให้เงินดีครับผม ให้ให้เงินเดือนหนึ่งหมื่นเงินเจ็ดหมื่นแปดถึงสองหมื่นกว่าบาทครับ แล้วผมบอกว่าอ่าแล้วเรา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 รู้จักอะไรเขากันได้ไงเขาบอกว่าติดต่อกันกันทางโทรศัพท์ หลังจากนั้นมาผมก็ยังไม่ผมก็มีฟังของอ่าของอ่ากังวลใจครับผม อ่าถามว่าถามกับแม่ว่าที่ที่ปล่อยเด็กไปอ่ะแล้วเราจะรู้เหรอว่าที่อยู่ของคนที่นำพาไปอ่ะอยู่ไหนเขาบอกว่า คนนี้เขามาพูดดีเขาขับรถมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยคนคนแก่เนาะ ทีนี้ผมบอกว่าผมก็มีเหมือนกับทะเลาะกันละ ว่าไม่ได้นะถ้าเด็กไปอย่างนั้นนะแล้วเด็กถ้าเกิดเขาพาเด็กไปในทางที่ไม่ดีอ่ะแล้วเราเราเราทำไงกันล่ะ พอเหตุเกิดปุ๊บมาวันที่สิบเอ็ดลูกสาวโทรกลับมาบอกว่า พ่อ หนูอยากกลับ มากๆเลยอ่ะอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้อ่ะ ห้องแบบมันเหมือนกับมันมีการส่งการเสพอะครับผมแล้วทีนี้ผมบอกว่าอ่า ก็พ่อก็เคยเตือนหนูแล้วอะไรอะไรหนูแล้วแล้วหนูหนูหนูไปกันได้ไง พ่อเนี่ย หนูผิดไปแล้วจริงๆพ่อ พ่อหนูอยากกลับมากเลย ปุ๊บผมถามว่าอ่าแล้วถ้ากลับผมผมผมไม่สามารถติดต่อคนนำพาไปได้แต่ทีนี้ผมผมสอบถามกับลูกว่าแล้วพูดถึงหนูจะกลับอ่ะ เขาจะเอาไงลูก อันดับแรกเลยคืออันแรกเลยอ่ะคนนำพาไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะขอสี่หมื่น สี่หมื่นแล้วเขาจะให้ลูกลูกสาวผมกลับแต่ทีเนี้ยพี่สาวผมเขาไม่มีตังค์ ผมบอกว่าไม่มีหรอกสี่หมื่นสี่หมื่นแต่พี่สาวผมอ่ะเขามีแค่สองหมื่นเศษเขาก็โอนไปแค่สองหมื่นสลงสลิปอะไรนี่ผมให้เรียบร้อยแล้ว นะแล้วไปไปมาปุ๊บ มาไอ้วันที่สิบสาม แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวกลับแต่ต้องขอต้องขอเก้าหมื่นบาท ผมก็งงมากเลยแล้วผมก็ปวดหัวมากเลยตอนนั้นอ่ะผมบอกว่าโอ้โหไม่ไหวละ ผม